สวัสดีค่ะ น้องพิมพ์นะคะ เซลล์ฮุนไดนีโอพระราม2ทีม C ค่ะ วันนี้นะคะพิมพ์จะมาแนะนำเกี่ยวกับตัวฮุนได STARIA ตัวฮุนได STARIA เนี่ยเขาจะมีทั้งหมด 2 รุ่นย่อยนะคะ ก็คือ 1 รุ่น S แล้วก็2เนี่ยก็คือจะเป็นรุ่น SEL ในส่วนของรุ่น S นะคะจะราคา 1,729,000 บาท แล้วก็ในตัว SEL นะคะจะราคา 1,999,000 บาทนะคะ แล้วก็ตัว ฮุนได STARIA เนี่ยเขาจะมีทั้งหมด 3 สีด้วยกัน ก็คือ 1 สีบรอนซ์2สีเทา แล้วก็ 3 สีดำนะคะ แล้วก็ในส่วนของภายในตัวสีบรอนซ์กับสีเทาเนี่ยเขาจะมีภายในเป็นสีดำ แล้วก็ตัวสีดำนะคะ ภายในเขาจะเป็นสีเบจค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปแรกของพิมพ์ ยังไงก็ฝากให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้พิมพ์ด้วย แล้วก็จะมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า อันนี้ก็ต้องรอติดตามนะคะ ว่าพิมพ์จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไร ขอบคุณค่ะ